สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดมีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ข่าวลือแม่ชมพู่ต้องจ่ายค่าทนาย สามแสนห้าหมื่น บาท มาจากเพจ เอฟ ซี ทนายประชาชน ในภาพเป็นคลิปที่พี่น้ำฟ้า แฟนหมอปลาพูดเปยกับทนาย ว่ามีข่าวว่าแม่น้องชมพู่เสียค่าคดี สามแสนห้าหมื่น ให้กับทนายกับเขา ใช่เปล่า คลิปสั้นนี้พี่น้ำฟ้าไม่ได้ระบุว่าข่าวนี้มีที่มายังไง ในยามที่คดีกำลังจะขึ้นสู่ศาล การพูดเพียงนิดเดียว แม้จะเปย ก็จะถูกจับมาโยงได้ง่าย ช่วงนี้เป็นช่วงการดิสเครดิตฝ่ายโจทก์ซะด้วย และยิ่งฝั่งของทนายจำเลย ถนัดใช้โซเชียลมีเดีย มีเพจ เอฟ ซี ทนายประชาชน เป็นแหล่งเผยแพร่ข้อมูล ยิ่งเข้าทาง ฝากไปยังเพจ เอฟ ซี ทนายประชาชนนะครับ แม่ชมพู่ออกมายืนยันแล้ว ว่าไม่ได้จ่ายค่าทนาย แม้แต่บาทเดียว ค่าอาหารที่ไปทานกัน คุณอัจฉริยะก็ยังเป็นคนจ่าย ผมหวังว่าเพจ เอฟ ซี ทนายประชาชนจะเคลียร์นะครับ โดยเพจ เอฟ ซี ทีมงานทนายประชาชน ได้มีการโพสต์ข้อความที่ว่า เห็นอัจฉริยะท้าหมอปลาดีเบต ถ้าจะดีเบตกัน อีฉันฝากหมอปลาขยี้เรื่องนี้ให้กระจ่าง เพราะเรื่องค่าทนายที่แม่น้องชมพู่ต้องจ่าย นี่มีคนพูดกันหลายรอบแล้ว ไม่ใช่ครั้งแรกที่ได้ยิน มันไม่ใช่ทำฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย อย่างที่อัจฉริยะเคยเปิดตัวไว้ ที่โรงแรมมุกดาวิว ตกลงยังไง อัจฉริยะต้องตอบ เมื่อไปแต่งทนายเป็นโจทก์ร่วม แม่น้องชมพู่ต้องจ่ายค่าทนาย สามแสนห้าหมื่น บาทจริงหรือไม่ และจากประเด็นนี้นั้นก็ได้เกิดความงุนงงให้กับเหล่าโซเชียล โดยทางด้านของ เอฟ ซี แม่น้องชมพู่นั้น ได้มีการโพสต์ข้อความถามถึงที่ว่า ทำไมมีข่าวลือออกมาว่าแม่น้องเสียค่าทนาย สามแสนห้าหมื่น บาท อย่านะ โดยหลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไปนั้น ก็ได้มีชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย โดยแม่น้องชมพู่นั้นก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น โดยยืนยันว่าไม่มีการจ่ายค่าอะไรสักครั้งค่ะ และก็ได้มีชาวโซเชียลได้มาแสดงความคิดเห็นต่อจากแม่น้องชมพู่โดยบอกว่า คนมันเคยออกมาพูดว่ามันไม่ต้องเสียค่าทนายไงแต่จริงๆแล้วมันเสียค่าทนายเยอะมากมันก็เลยคิดว่าแม่น้องชมพู่ต้องเสียเหมือนมันไง ปั่นกระแส ใส่ร้ายแม่น้องชมพู่นะแก่ กับไอ้แค่ความคิดต่ำๆใครๆก็รู้ทัน ช่างปั่นข่าวออกมาทำลายแม่น้องสู้สู้ สู้สู้นะเธอเป็นกำลังใจให้กระชากหน้ากากคนร้าย ดีค่ะแม่ออกมาบอกคนที่มโนให้รู้ความจริงค่ะ สาวิตรีต้องเอาอย่างนี้ทันข่าวเขาจะได้ไม่เอาไปลงมัวๆพวกหิวแสงเราช่วยทนายฝ่ายเราถูกต้องนะคะ สาวิตรีเอาใจช่วยสู้ๆค่ะ ฝั่งนั้นพยายามใส่ร้ายแม่และทีมทนายรู้สึกเห็นใจแม่สาพ่อนามัยและน้องสดิงที่ต้องทนกับคำพูดของพี่น้องแบบนั้น อดทนอีกนิดนะคะ สักวันต้องเป็นวันของเราเป็นกำลังใจให้ค่ะ และแม่น้องชมพู่ยังได้ยืนยันถึงเรื่องเรื่องค่าทนาย สามแสนห้าหมื่น บาทนั้น ผ่านทางช่อง YouTube ของช่องพนมจิตชาแนล โดยคุณพนมจิตได้โทรไปสอบถามแม่น้องชมพู่และแม่น้องชมพู่ก็ยืนยันเหมือนเดิมว่า เรื่องเงินค่าจ้างทนายต่างๆแม่เคยยืนยันมาแล้ว ว่าไม่มีการจ่ายและตอนนี้ก็ไม่มีการจ่ายไม่มีการเรียกร้องอะไรจากคุณอัจฉริยะ จากทีมทนายทั้งหมด ยังไม่มีการเรียกร้องอะไรเลยตามที่คุณอัจฉริยะประกาศเลยว่าชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมมาช่วยเหลือเราแล้วมาช่วยด้วยใจ เลี้ยงข้าวก็เลี้ยงฟรีเมื่อสองวันที่ไปศาลที่มุกดาหารคุณอัจฉริยะก็ได้เลี้ยงข้าวก่อนกลับบ้าน ไม่ได้มีการเสียค่าใช้จ่ายและที่เป็นกระแส ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า กระแสนี้นั้นเกิดขึ้นมาได้ยังไงต้นต่อมาจากไหนก็ไม่ทราบจริงๆก็มัวแต่ขายของอยู่ก็เพิ่งเห็นแวบๆ สองถึงสาม โพสต์ยืนยัน เรียกเป็นเงินค่าทนายไม่เป็นความจริง นี่ก็คือการยืนยันจากปากของแม่น้องชมพู่กันเลยนะคะ และก็ได้มีชาวโซเชียลอีกท่านหนึ่งนะคะที่ได้มีการโพสต์ข้อความ ลงใน เฟซบุ๊ก โดยมีใจความว่า ปากบอกบริสุทธิ์ผุดผ่องไม่ได้ทำหลานแต่เอ่ยปากขอยืมเงินเหล่า เอฟ ซี คนละ สิบถึงยี่สิบ บาทไว้แล้ว เพื่อจ่ายค่าสินไหม หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เห็นกันทั้งประเทศ โอนกันให้ไว หน้าด้านเนาะพูดขอทานเก่งมาก ใช่ค่ะดูคลิปมันแล้วก็อยากกระโดดถีบหน้ามันเลย แปลกใจช่องมอโดดูมีการศึกษา ทำไมดูไอ้พวยไม่ออกอย่างชื่นชมยกย่องมัน ไร้ยังอายทั้งผัวทั้งเมียกลยุทธ์ของคนเลว พวกนี้มันสับสนในตัวเองจริงๆนะแต่ที่สับสนยิ่งกว่าก็พวก เอฟ ซี ยิ่งด่ายิ่งบริจาคขอให้บาปตกกับ เอฟ ซี มันด้วยทุกๆคนนะ ถ้าจะโอนจริงๆคงไม่โอนยี่สิบบาทหรอกขั้นต่ำก็ร้อยหนึ่ง ห้าแสนคูณร้อยได้ห้าสิบล้านหน่อๆเลยถ้า เอฟ ซี ห้าแสนคนของมันโง่โอนกันทุกคน มันก็จะได้ห้าสิบล้านหน่อๆเลย เหมือนมันสารภาพแบบพฤตินัยแล้วนะเนี่ยฮ่าฮ่า เอฟ ซี หลอกง่ายไงสมองฉลาดได้สัก สี่ถึงห้า ล้านก็ยังดี เขายังไม่ออกหมายก็จ้างทนายรอเขาฟ้องแพ่งก็ขอเงิน เอฟ ซี รอล่ะอีหยังวะ พฤติกรรมย้อนแย้งมากครับแต่มันอาจจะอาศัยประเด็นนี้มาหาเงินพอเข้ากระเป๋าพอดีก็ได้ เอฟ ซี รู้ไม่ทันก็โอนกันเข้าไป ขอทานแอบแฝงชัดๆ จ่ายเงินเสร็จก็โดนจับฉีดยาต่อฮ่าฮ่าฮ่ากรรมที่ก่อไว้ คนดีคนบริสุทธิ์มักจะเตรียมการอะไรไว้ล่วงหน้าเสมอเช่นหาทนายไว้รอโดยที่หมายจับยังไม่ออก หาค่าสินไหมไว้รอโดยที่ศาลยังไม่ตัดสิน นั่นสิคะหนึ่งเดียวในประเทศไทยจริงๆ